สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตั๊กกับมุมมองดัชนีนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูว่าวันนี้ดัชนีของเราเนี่ยมีตรงไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะกับ ดี อี สี่สิบ นะคะ ขออนุญาตเปิดที่ Time Frame Week เลย เพราะว่า week นี้เนี่ยเป็นการอัดมุมมองดัชนีนะคะ เป็นวันแรกนั่นเองเนาะ อ่ะ เริ่มต้นที่ week สังเกตเลยว่า week ที่แล้วเนี่ยมีการปิดแดง มีการเทขายทำกำไรนะคะ ลงมาบ้างนั่นเองเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าเขานะคะยังคงมี demand ของ week ที่เตรียมรับราคาอยู่ด้านล่างนั่นเอง ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ อันนี้ของ week นะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เนาะ ที่เป็นของ Time Frame Week ที่มีโอกาสที่น้องอาจจะลงมาถึงด้านล่างได้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าบอกว่า เอ้ย แล้วถ้าหลุดลงมาอีกล่ะนะคะ ก็จะมี demand ด้านล่างที่เตรียมจะรับอยู่เนาะ ซึ่งก็ยังอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะ งั้นก็เดี๋ยวเราโฟกัสที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดละกัน และ Time Frame Week นะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราก็ยังมองหาโอกาสในการเข้าเทรด buy นะคะ ใน Time Frame Week อยู่นั่นเองเนาะ ไปดูต่อนะคะ ใน Time Frame Day ใน Day เนี่ยบอกเลยว่าเขามีทรงแบบตีลงมาได้แล้วทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการจับแบบ แต่ก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เนี่ย เริ่มจะตีลงมาแล้วแหละนะคะ ก็เริ่มจะเปลี่ยนหน้าเทรดนะคะ เป็นขาลง แล้วก็จะมี demand week ที่เรารอเตรียมรับอยู่ใช่ไหม แล้วก็ใน Day นะคะ เขาเนี่ยมีเรียกว่าอะไร demand นะคะ ที่เตรียมรับราคาอยู่แถวบริเวณนี้ อยู่ในโซน week นี่แหละนะคะ ที่อ่ะถ้าลงมาฉันก็เตรียมจะ buy แล้วนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแนวรับนะคะ ที่สำคัญอยู่แถวบริเวณนี้เหมือนกัน จู้นี่นะคะ ที่เขาเคยมาติดอยู่หนึ่งรอบนะคะ ติดแล้วก็ติดครั้งเดียวแหละ แล้วก็ขึ้นไปยืนแล้วก็ไป new high ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่หกจุดแปด นะ โดยประมาณนะคะ อยู่แถวนี้ ซึ่ง Day เนี่ยมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะหาโอกาสเทรด sell สั้นๆนะคะ ลงมาหา demand week ได้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูใน time frame day หน่อยว่ามีตรงไหนที่เราไม่ได้ตีนี่นะคะ มี supply ตรงนี้นะคะ ที่ถ้าน้องขึ้นมาเนี่ย อืม ต้องดูด้วยนะว่าน้องขึ้นมาท่าไหนนะคะ อาจจะเป็นการ sell สั้นๆได้ด้วยเทคนิคแบบเทสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเขาไปดันจากน้อง demand week มาแล้วเนี่ย อืม day ตรงนี้ก็ลดเสี่ยงแล้วนะคะ ก็มีความเสี่ยงแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ใหญ่เขาดันมานะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็เนี่ย supply ตรงเนี้ยของ day มีอยู่สองอันเท่านั้นเอง ไปดูต่อใน time frame เอช สี่ กันค่ะทุกคน เอช สี่ เนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นเทรนขาลงแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยลงมาตั้งแต่ข้างบนนู้นเลย นี่อ่ะ ขอตีกว้างๆแบบนี้นะคะ ลง ลงแบบตะโกนเลยนะคะ ลงแบบชัดเจนมากๆเนาะ อืม เราจะเล่นนะคะ sell ใน time frame เอช สี่ นั่นแหละนะจ๊ะ แล้วก็ supply ที่เห็นใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ time frame เอช สี่ นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีด้านบนก่อนนะคะ เพื่อให้กรอบมีความแตกต่างกันนิดนึง อืม นี่นะคะ ก็จะเป็น time frame ของ เอช สี่ ส่วนด้านล่างล่ะ มีอะไรไหม ด้านล่างเนี่ยบอกว่าเหลือ demand อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนของ เอช สี่ นะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเทรด sell สั้นๆ ลงไปหา demand ด้านล่างนี้แหละ มีตรงนี้มีแนวรับนิดนึง นิดเดียวนะคะ ก็ยังไม่ได้โดน test ด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะหาโอกาสในการ sell นะคะ sell ลงมาสั้นๆนั่นเองเนาะ อ่ะ ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าตรงนี้มีโซน supply นะคะ อยู่หนึ่งจุด และก็มี supply ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะคะ ของ time frame เอช สี่ อืม ตรงนี้นะคะที่เราจะหาโอกาสในการเข้าเทรดกันนั่นเองเนาะ เอช สี่ เนี่ยเรามองเป็นหน้า sell แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเทรนขาลงแล้วเนาะ ปึ๊บก็มีโอกาสมองนี่ภาพ เอช สี่ นะคะ มองเป็นตรงนี้ ถ้าเขาขึ้นไปนะ ปึ๊บ อืม มองเป็นสองมุมมองนะคะ ตรงเนี้ยก็ยังสามารถที่จะเข้าเทรดได้ ส่วนด้านบนเนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปทรงแบบนี้ทุกคน ชุบชุบย่อนะ ให้เราเก็บกำไรปึ๊บ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้เป็นสัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดได้ โอเคไหมนะคะ ก็จะมองแบบประมาณนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ย อืม เขาลงมาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนเทรนลงมาแล้ว หากเราจะ buy เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีน้อง time frame พี่ใหญ่เนี่ยยังรับราคาอยู่ก็ตาม แต่ว่าในเมื่อเขามีการเปลี่ยนเทรนใน time frame เล็กมาแล้วนะคะ การที่เขาลงมา เราก็รอใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดกันนะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็นมุมมองของ เอช สี่ ขออนุญาตย้ายไปดู เอช หนึ่ง นิดนึง เอช หนึ่ง เนี่ยแอบมีว่าเป็นจุดเดียวกันเลยอะที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้นะคะ เออ เพียงแต่ว่าเรานะคะสามารถที่จะประหยัดระยะ เอส แอล ได้อย่างกรอบบนอย่างเงี้ย เราอาจจะไปเลือกใช้กรอบด้านในนะคะของ เอช สี่ ที่มี เอช หนึ่ง ประกอบอยู่ก็ได้นะคะอ่ะประมาณนี้ เนาะแต่มุมมองภาพกว้างๆเนี่ยก็คือยังเป็นมุมมองของ เอช สี่ เป็นหลักนะคะ ที่เราจะรอเข้าเทรดแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะซึ่งด้านล่างเนี่ยสองโซนสองโซนด้านล่างเนี่ยเราจะใช้เป็นสัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดนะคะ เพราะว่ากรอบค่อนข้างจะกว้างเลยนะอืมโอเคนะคะ เราก็วันนี้ ดี อี สี่สิบ เนี่ยมีมุมมองประมาณนี้นะคะ ตรงนี้สามารถใช้สัญญาณ อาร์ พี Scalp นะคะ confirm ได้เนาะสั้นๆนะคะ หรือว่าสัญญาณ Super Hidden ก็เข้าเทรดได้ ส่วนด้านบนเนี่ยอยากให้เราเป็นสัญญาณ คิว เอ็ม กลับตัวก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยๆเข้าเทรดเนาะ เพราะว่ากรอบค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถตั้ง alert ได้เนาะ ไปดูต่อในส่วนของ ยู เอส ร้อยกันบ้างค่ะทุกคน ขอเปิดดูที่ week เหมือนกัน โอ้ week ที่แล้วเนี่ยปิดแดงนะคะ ปิดแดงเลย แล้วก็มีการเทไหลราคาลงมา จุดแรกของการรับของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ที่เขาเคยรับราคาอยู่นะคะ ก็จะเป็นของ Time Frame Week เนาะ ไปดูต่อใน Day กันบ้าง Day เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเขานะคะได้เปลี่ยนเทรนลงมาแล้วทุกคนชุบนี่นะคะ ก็ทำเป็นสอง low สอง high ลงมาแล้วนะคะ ครบเงื่อนไขของการเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนตรงไหนล่ะที่มีโอกาสที่เขาจะมาถึงได้ก่อน ตรงนี้นี่นะคะของ time frame day ของ time frame day นะคะ ที่เป็นจุดที่เอ้ยเนี่ยยังมีโอกาสนะที่จะมาเด้งได้อยู่นะคะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนหน้าเทรดแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาโอกาสในการเด้งแล้วก็ sell ได้ตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นค่ะหาก่อนว่ามี supply ตรงไหนบ้าง นี่จะเห็นว่าตรงแถวนี้แหละมี supply นะคะ ที่เป็นกลุ่มก้อนของ supply อยู่ ตรงนี้นะ ที่เป็นกลุ่มก้อนของ supply อยู่นะคะ ก็คือกดราคานะคะ ขึ้นไปกี่ทีก็โดนทุบลงมา ขึ้นไปกี่ทีก็โดนทุบลงมานั่นเองเนาะ อืม หมดหรือยังอ่ะ supply เนี่ยมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแนวต้าน กึ่งๆแนวต้านหน่อย เพราะว่าน้องไม่ขึ้นไปยืนเหนือเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหนึ่งศูนย์ นี่เป็นแนวต้านที่น่าสนใจเลยทีเดียว ขึ้นไปทีไรกดนะคะ แท่งเทียนลงต่ำลงมาทุกทีเลยนะคะ ก็ถือเป็นแนวต้านที่สำคัญเลยนะ ใน time frame day นะคะ ส่วน time frame day ที่เราบอกว่าเนี่ยยังมีแนวรับนะคะ หรือว่าโซน demand ที่สำคัญรอรับราคาอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหาโอกาสในการเทรด sell ลงมานะคะ ด้านล่างกัน อืมไปดูต่อในส่วนของ เอช สี่ กันบ้าง ในส่วนของ เอช สี่ เนี่ยเป็นเทรนขาลงแล้วนะคะ เป็นเทรนขาลงจริงลงมาตั้งแต่ข้างบนแล้วแหละ มีการ sideway นิดนึงว่าฉันจะขึ้นหรือฉันจะลงสุดท้ายค่ะ ณ ล่าสุด ได้เป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาโอกาสในการเทรด sell กันนะคะ สั้นๆ สั้นๆ เนาะ เออ ก็จะมีตรงนี้นะคะ หนึ่งแปดหนึ่งสองศูนย์ อ่ะ ให้เป็นเลขกลมๆแล้วกัน หนึ่งแปดหนึ่งสองศูนย์ นะคะ ที่เราสามารถขึ้นไปและเทรด sell ลงมาได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ supply ด้านบนตรงนี้ อืม นี่นะคะ ที่เราจะหาโอกาสในการเทรด sell ลงมาได้ หมดหรือยัง ฟึ้ง ณ ปัจจุบันเนี่ย เอช สี่ นะคะ เขาติดอยู่ที่ demand ของ เอช สี่ เองด้วยจ้ะ อ่ะ ด้วย demand ของ เอช สี่ เองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเจรจากันแหละว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างนี้นะ ส่วนด้านล่างนะคะ อย่างที่บอกว่ากรอบของ demand ของ time frame day เนี่ยค่อนข้างจะกว้าง ใช่ไหม เราก็ไปหาโซนที่อยู่ภายในค่ะ ก็จะพบว่ามีโซน เอช สี่ ที่รออยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีสองอย่าง สองทางที่เราจะไป คือขึ้นไปตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณลงมาตุ๊บ อืม แล้วก็ให้เขานะคะ สร้างเป็น drop เป็ด drop ให้เราเทรด นี่อาจจะมาถึงตรงนี้ เราค่อยปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ อันเนี้ยเป็นมุมมองของ เอช สี่ นะ หรือว่าถ้าเขาขึ้นไปอ่ะสูงหน่อย สูงหน่อยแล้วกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ณ ณ ณ ภาพนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ ถ้าเป็นภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วเขาก็ฉีกลงมานะ เขามีโอกาสที่จะดันตัวขึ้นไปนะคะ เป็นภาพ คิว เอ็ม ใหญ่ นั่นเองเนาะ ปึ๊บ เราก็จะตีอย่างงี้ นี่เลยนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปจนถึง คิว เอ็ม เซลล์ด้านบนอีกหนึ่งรอบได้ โอเคไหม ว่า คิว เอ็ม ยังไม่ได้ถูกใช้นะคะ ด้านบนเลย ซึ่งก็อยู่แถวบริเวณกรอบโซน supply ของเรานั่นแหละนะคะ ก็น้องก็มีโอกาสนะที่จะอาจจะวิ่งขึ้นแบบนี้ ชุบ ปุ๊บ ปุ๊บ อืม เดี๋ยวนะ เออ ปึ๊บ อาจจะมีการเด้งให้เราทำกำไรได้ ปึ๊บ แล้วก็ อ่ะ ให้เราเทรด sell ลงมาได้ต่อแบบเส้นสีดำ เปลี่ยนสีให้ แบบนี้นะคะ ก็มีสองลักษณะ เพราะว่าตอนนี้หน้าเทรด sell ได้เปรียบแล้วนะคะ สำหรับ เอช สี่ เนี่ย แล้วก็ตรงบริเวณที่เราบอกเนาะ ระหว่าง Day กับ Week เนี่ย ยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่นะคะ เราก็มีโอกาสที่เราจะเทรด sell สั้นๆ ลงมาหา demand ด้านล่างเนี่ยแหละ แล้วค่อยดูว่าน้องจะกลับตัวเลยไหมนะคะ หรือว่าจะทะลุลงไปต่อ ซึ่งจะบอกเลยว่า demand ด้านล่างเนี่ยยังคงหนาแน่นอยู่นะคะ หากว่าเราจะเทรด sell เต็มที่ลงไปเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้สัญญาณนะคะ confirm อื่นๆในการ sell เพราะว่าถ้าจะสวยงามเลยคือจะต้องทะลุ demand นี้ไปเลยนะ หากเข้ามาอยู่ในในโซนสีเขียวแล้วเนี่ยเราอาจจะได้แบบ เอ้ยเทรด buy บ้างเทรด sell บ้างนะคะ ตามหน้าเทรดหรือว่าตามเทคนิคที่เราสามารถเข้าได้นั่นเอง แต่ณปัจจุบันเนี่ยของ เอช สี่ เนี่ยเรามองฝั่ง sell ได้เปรียบเลยจนกว่าเขาจะมาสัมผัสกับ demand ของพี่ใหญ่ด้านล่างนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มุมมองนะคะของ ยู เอส ร้อยก็ประมาณนี้แหละ ก็สามารถที่จะพิจารณาในการเข้าเทรดกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะตาขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ